แล้ว ตอนนี้ผมกำลังพักแล้วก็เปลี่ยนทีมนิดหน่อยนะ ขอสเตย์แล้วก็เซฟไว้ เซฟ เพราะว่าผมจะบัดลุดละ ผมจะบ่ยอมลุด ผมชอบเนี่ย ไอ้ฟูเทจหาย <laughs> ให้ตายสิ สวัสดีครับ Parkku Log ครับ มาถึงก็จมเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาพอเนาะ ขอบคุณครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมีคนบอกผมไปลองเล่น Tales ดู เดี๋ยวผมจะลองเล่นนะ เออ เดี๋ยวก็ไปไว้อะไรที่หลังว่าอาจารย์คนวาดรูปของเกมวาดตัวละคร Tales ตระกูล Tales อะ Tales of ทั้งหลายแหละ เสียไปของวันที่สิบนี่มั้ง ผมอ่านข่าวเจอตอนเจ้านี่ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า หลายๆคนเลย นักเขียน นักวาดการ์ตูนเสียเยอะมาก เปลี่ยนอาวุธก่อนเนาะ เราสามารถมาซื้ออาวุธแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะ แทบทุกตัวในในแก๊งอ่ะ เราก็เลยต้องไปหาตังค์ มันมาเป็นสูตร มันจะมีสูตรเก่าอยู่ก็คือ ไอ้หยังวะ ไอ้อันนี้ไง สูตรเฮียฮานไต่ถังผมเล่นเล่นประจางนะ รู้ ผมก็ไปหาวิธีเล่นเอาแล้วกัน แต่ก่อนผมบ่เคยไง ผมก็เล่นแบบดัดๆเดือดๆเนี่ยประมาณนี้แหละ โอ้โห การลิงสองอัน อ่า Barrel of Strings หกเจ็ด อีฟรีวายมึงสมควรใส่มาก ยาบ่ต้อง ใส่นี่ อ่า ใส่นี่ อ่า ใส่การ์ดลิงไว้ ฮอนแอร์มากมึงอะ โอเค ฮะ นานามิ อ๋อ มีเมกาดักกัดอยู่นี่ ไม่ยังไม่ยังไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอเค ไป ตังจากแสนฝ่าย <laughs> โอเค เขาจะไปดาเลสแล้วเขาจะไปตีโทรัน เฮ้ย โทรันเหรอ เออ โทรัน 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 อ่า อดีต อดีตเมืองสกาเลตมูน นะ ถล่มไปตอนภาคแล้ว ผมไม่ได้เล่นกันนะ เดี๋ยวเขามีวาร์ป โทษทีพี่มีวาร์ป นั่นๆ ว่าไปว่าไป มีเสียงอย่างแปลกๆผมขอโทษด้วยนะ บรรยากาศนอกบ้านผมลมแห้งมากตอนนี้ อาจจะมีเสียงแทรกมาเรื่อยๆ แต่บ่น่าจะมีอย่างว่าผมลองเทสไปแล้วว่าน่าจะได้ยินเสียงผมน่ากว่าเหมือนเดิมนะ ลาคิวเบคีริวริวเบลาลาเท้า ใจว่าผมว่าพิษนะ โอเคผมว่ามาถูก เราจะต้องล่องเรือไปทางใต้ เอ่อ ทางใต้ เดี๋ยว เอ๊ะ ซื้อหมู อยากได้หมู เอาไปเลยครับผม ห้าพันครับ นะ ได้หมู ได้วัว เดี๋ยวไปฮื้อ อ่า อย่างก็น้องสุ ยูซุ ยูซุ โอ้สวัสดีเจ๊ อ้าวว่าไงพ่อหนุ่มต้องการอะไรจากฉันหรือ โอ้โหขอโทษนะพ่อหนูตอนนี้ฉันไม่มีอะไรอ่ะ โชคไม่ดีเลยโอ้ยในชีวิตนี้โชคไม่ดีโอ้ ดูสิ ฉันทำรถ ช่อดอกฉันหาย ที่เพื่อนฉันให้ฉันมาเลยนะเนี่ยไอ้ตายสิโอ้ my god อืมครับเจ ผมขอโทษผมขอโทษ เนี่ยอีลุงเดียววะอีลุงไหนวะ follow down name is not เอ่อ สวัสดีพี่นักกล้ามอ่านี่ไงเจอแล้วคุณลุงคุณลุงพาผมไปหน่อย โอ้ท่าน ท่านฟลีตครับอืมจากกองกำลังแกนคุดเป็นที่อย่างนี้อืมเลยเลย อ่านกระบวนกระลุ่มเราเราเราจะไป เราจะไปตามแม่น้ำ ต้องการใช้เรือได้เลย ไปแล้ว เอาสตาร์เหรียญมาไปได้นะรถจนจนจนนี่ล่องเรือนี่นี่จนบักเข้าไป ไปตอนนี้ไปได้ตังตัน ทางตันเจ้าทางตันเจ้า แต่เนี่ยเรามาเมืองหน้าเนี่ยที่มีคนถามว่าจะได้คลิปไหนวะ หรือว่าที่ผมโพสต์ไว้คือเนี่ยแหละเมืองเนี่ยที่เขาจะ มาปะไอหมู่บ้านแมนเนอร์เขาจะหมู่บ้านแมนเนอร์หมู่บ้านมาปะกับไอ ถ้าเขามีเซฟของภาคแล้วอ่ะ เราจะเดินทางไปสาธารณรัฐโฮรัน ถ้าเรามีนี่ไงนี่แต่งตัวเหมือนพระเอกเลยเอ้ยไม่ใช่แต่งตัวเหมือน เอาท่านลอริโอแต่งตัวเหมือนไอ้อย่างก็ ทิวเออทิวทิวแมกดอลเนี่ยมันจะมาป้าตอนนี้ทิวทิวมันจะมานั่งจอม จอมเบ็ดอยู่ตอนนี้ แม่นนะวะไม่ใช่ตังออกเลยมันตังออกเมืองนี่วะ เออไม่ใช่ไม่ใช่อือหือชาวซามุด ลืมนอนเออนอนมาแล้วนี่วะ ลองเขาดีว่ากองกำลังเขาออโต้แล้วจะแข็งแกร่งขนาดไหน โอ้ถือว่าฟันนักถือว่าฟันนัก เพลงดาบพิฆาตมันโอ้โหแรงแรง มันลอยๆวะ อือหือติดสตัน โอ้ถือว่าแห้งถือว่าแห้ง นี่ โอเคนะ ต้องสู้ไหวอยู่ คูณสอง ต้องก็ได้ อ๋อตัวนี้มีแค่ตีได้ใช่ Resurrection Darkness นี่เอาแถมแถมคนแถมมา Finger Dead มือผีพิฆาตมัน Finger Dead Finger ไอ้เหี้ยแม่งคือจะเรื่องแบบนี้บ่งาม อ้าว นี่เจอฟิงเกอร์เดด มือผีพิฆาตมาร เซนเซนตาย ตาย อืม โอ้โห เวลขึ้นปื๊ดเลย โอ้โห เด็ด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 แถวนี้น่ามาเก็บเวล โอ้โห เจ็ดหมื่นห้า เชี่ยขอนางฟาร์มก็ได้ก่อน <laughs> อยากได้สตังค์สักสองสามแสน เดี๋ยวนะผม มันจะมี มันจะมีจุดของมันเนี่ย แต่ว่าเราจะไปปะ แถวๆนี่แหละ หมู่บ้านแบนเนอร์เนี่ย อ่า อีเจ เจซิมอน มีเหรอ มีขายเหรอ รถบัสอะ เป็นอย่างแฮมครึ่งชั่วโมงมาเจอกัน อ่า ไซกาไฟจิโซ เฮฟวี่เน็คเลส อ่า โอเค ไม่มี แต่มีขายที่หมู่บ้านแบนเนอร์นี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อุ้ย สวัสดีเอลลี่ คนเหี้ยเลยน่ารักยิ่งหาย ไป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  ผมเป็นคนชอบผู้หญิงน่ารักแล้วผมผิดตรงไหน ไปละ แถวนี้น่าจะมีที่ของเก็บก็ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน สวัสดีลุง เฮ้ย สวัสดี วันนี้ตกปลาสบายใจเฉิบ ถ้าเสียง เสียงผมไก่ก็ ไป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  เดี๋ยวเล่นแหมสักกำเดี๋ยวไก่กลับมาดูแล้วกัน กึ่งชั่วโมงในเกมเหรอ เออ กึ่งชั่วโมงในเกมแหละ แต่เขาอัดเกินอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปตางบนแป๊บนึง เดี๋ยวทะลุมา โอ้ เมกาเมดิก เมดิกซีน ไปไป โอ้ย คิดถึงจังเลย คิดถึง ผมใจผมอยากไลฟ์นะ แต่ผมมีคอมไลฟ์ ผมอยากนั่งไลฟ์แบบนั่ง นั่งจม นั่งอย่างเงี้ย นั่ง นั่งอยู่เป็นเพื่อนหมู่ตั้งแต่ อืม เต็มหน้า นี่ ฟีดไว้คุณเก่ง โอ้ เลเวลขึ้นดี เฮ้ย เลเวลขึ้นดี ถ้าขึ้นสามสิบแปดน่าจะขึ้นจ้าแล้ว พอจากที่ชีนามัน ชีเน่ เดี๋ยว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  โอเค เดี๋ยวนี้ต้องรูนแล้วล่ะ ต้องต้องต้อง ต้องใจรูน ต้องใจรูน อ่า เฟรมแอโร่ มีเยอะ มีเยอะ ใจไหม มีเยอะ มีอย่าง เก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนี่ค่ะ สกาเลโซ ไฟนอลเวล เก็บไว้ใจ เอาไปเบาๆกว่าหน้า จี จี ซามูไร จี ซามูไร เก้าสิบกว่าก็ถือว่าบาบาดุบาดัน โอ้โหโคตรแหงเลย โอ้โห บัง บังไม้มันบังไม้ ลมแหง ลมแหง นี่นี่ นี่ดุไหมโอ้บัดตายเฮ้ยเจ๋งว่ะ ซัตเตเดด ลบได้กูว่าแล้วไม่มีประโยชน์เหี้ยเลยเลย อือหือดูดันดูดันดูดัน มีมีการส่งจูบ อือหือ อ้าวชอบกินสลัด โอ้ยจะต้องถูกสลัดสลัดสลัดใจหายใจหายเรื่องอย่างนี้ไม่ถนัดเลย มาถึงสามสิบวิ Storm Ring อ๋อกันเวททุกอย่าง ใบชิวเก็บไว้ข้างในกันใบชิว เจอของแข็งแล้วกู เอาลีน่ามานี่เป่าเวทอย่างเดียวบุมวังบุมวังลืมเอามา อยากจะลองตัวอื่นคงไงบ่เอามาไง ตัว อือหือเจ็บไหมไม่เจ็บไม่เจ็บไม่คันกันเลยสักนิด โอ้โหตึงเหมือนกันนะตึงเหมือนสู้บอลเลย ถ้าว่าไอตัวสองตัวหน้านะมันกระจอก อีตัวเนี้ยแหละโดยเฉพาะอีตัวเนี้ย ลุย ลุยดิฟเลย ไอ้เชี่ยโคตรดุ อือหือ หือดุจัดดุจัด โอ้โหเลเวลขึ้นปีดอะ ให้ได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 ้อย่างวะวะ อ่าไปตั้งลุมมาแล้วกัน โอ้ฟันมาได้เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สาม สามต่อหนึ่ง สามเตื้อฟันมาโดนมันต้องโดนหนึ่งครั้งอ่าไม่มีปัญหาเดี๋ยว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  กดผิดชีวิตเปลี่ยนหิวกระเปาะ หิวเอาหิวเอา นี่ไฟชิว สาดแสงอือหือ เหมือนคนโดนปลุกให้ตื่นตาแจ้งหรือแจ้งลึง หมา นี่โอ้โหสวกสักกระโปรงลอยเลย นี่ ไม่โดนว่ะ ตอนนี้ก็ออโต้ครับตายตัวละ อืมตายอืม เอออย่า โอ้เป็นพื้นที่ที่น่าฟาร์มมาก <laughs> ผมชอบเป็นอย่างยิ่ง ตังได้ตังหน้าไง ว่ายังไม่ตีแหมโอ้ โอ้ นี่คืออะไร ไปทางนี้ก่อนได้ไหม ไต่หน้าผาทีมงานไต่ผาเลย อืมไต่นะไต่ไต่ไต่ยักไต่กับไต่อ่า ไต่เดี๋ยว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 มันต้องมีทางไป ผมว่า ตัวอีบาน่าหลง นี่ได้ของ เฮ้ยยะ หินพิษ หินพิษหินพิษ เดี๋ยวผมก่อนมาอะไรเก็บทีหลังเอาผมขอวิ่งไปเมืองให้ถึงกัน โอ้พี่เสือ เจอพี่เสือต้องทำยังไงดาบฟัน นี่จะเสือโครงไปเสียหลายโก้นะ อือหือโดนแตงหัวมันบาดตายมันโอ้โหเว้ย โอ้โหทำไมมันได้ตีบ่อยยังวะ เหมือนมันเข้าเตอร์เลย เข้าเตอร์พี่ตัวด้วยนะ เจอตะบองเจอตะบองฟาดหมาพระเอกเข้าไป ออกยังโอ้โหไก่เหมือนกันนะเนี่ย ไกลเหมือนกันอยู่นะเนี่ยอุ้ย โอ้โหงานหยาบละ ไหนๆก็ไหนๆอะพระเอกใจเลยไม่แต่สุดยอด แอนซิงเฟรม อย่างมัน บ่เป็นอย่างเขาบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง มันต้องได้ใจมัน ไปเร็วไงงานเร็วงานด่วน งานด่วน สู้บอสสู้บอสเป็นอย่างนะ แปลว่าเลือดมาถึงสามร้อยก็ถือว่าใช่ได้โอ้โหได้กับหมื่นสอง ถือว่าร่ำรวย อือหือมามาอยากจะไปอย่างก็มาไปเดี๋ยวนี้ ทีมงานพนักงานหลงป่านะครับ อันนี้ได้อยู่ปอปออโต้ก็สู้ไหวอยู่อีเสือเนี่ย ประมาณสามสี่เทิร์นก็ได้อยู่แหละ มา มันเจ็บมันเจ็บ แน่ฮั่นแน่ฮั่นแน่ เสียเขี้ยวดาวพ่อมนะมีเขี้ยวแง่งออกมานะบอกแวมไพร์ นี่ขนาดเป็นสายแรงเอสนั่นนะยืนหน้าด้านนะ ถ้ากำดาบโคตรเทมือจกกระเป๋าแล้วก็ฟันดาบ บรรยากาศดีดี อ่าว่าแล้วต้องปาบอท นี่ต้องเซฟมันต้องเซฟ เสียดายเนาะบ่มีน้ำน้ำยาฮิวเลยอะ เสียดายภาคเกมนี้มันบ่มีตัวฮิวเวทเนาะ ยาแบบใช้เวทมนต์ก็คือหมดเหมือนไฟนอลภาคแรกๆนับเป็นเตือ ชีวิตต้องตะนีทีเหนียวมากในการ Silver Throne Item เอาขว้าง แล้วก็ใส่ให้แอนนิต้านี่ อีนี้ป้องกัน ป้องกันธาตุความมืดนี่ <laughs> ความมืดความมืด ผมมีโล่ เดี๋ยวก่อนนะผมคิดว่ามันจะมีตัวตั้งหลังมีอย่างลงไปเก็บก่อน แป๊บนะแป๊บนะ ต้องมีอย่างอะ โอ้สวัสดีสามสาวทรินิตี้ มีลมมีลมมีลมปัดด้วยมีลมปัด อ้าวบักเก่งบักเก่งยังติดนี่วะ เฮ้ย เฮ้ยบักเก่งบักเก่งยังที่กูคาดหวัง ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่ว่า ได้ตังค์ดี <laughs> โทรจะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษเลย ไอเทมเหรอ ซิลเวอร์ลิต ซิลเวอร์ลิต อ๋อซาวเซตซาวเซตยูนิคอร์นอ๋อไม่ได้ไป โอเคริซิปีไทเทริยากิ กันกิสกัส ดิคาดลง ใส่เกียร์บูทเหรอ ใส่ให้ซีน่า เกียร์บูทกับขวาง เกิก ไปต่อ ออกเดินทางได้ อือฮึ เดี๋ยวก่อนนะผมกึดเนี่ยอยู่นี่ มันบอกใครโอเครูนที่เอาพกมานี่รูนโจมตีได้มีกับของพระเอก อือหือ เพลงดาบ มาเลย เลเวลจะได้มา มากับเขาฉันหน่อย เฮ้ย ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมาก ชอบเจอูหลันอ่ะ ผมชอบเจอูหลันมาก บึ้มมาก ได้กล้าม กล้ามเนื้อเป็นมัส นึกว่าฮันมายูจิโร่ เท่อะ ชอบผู้หญิงมีกล้าม ทั้งที่ตัวเอง มี ผมเป็นคนชอบผู้หญิงที่มีเนื้อเยอะๆ ขาแน่นๆ ซีซี ไม่ใช่ และอยากจะมีแก้มใจนะ ผมไปใจ ผมไปใจ มิส มิส มิสเตอร์น้ำหนักนะ ได้สอง อื้อหือ ขึ้นร้อยก็ได้ถ่าซีแล้วนะเนาะ เออ ถ้าจำผิดอะ มา ผมว่าผมต้องป้าบอส แถวๆเนี่ยแหละ น่าจะตัด มา กิ้งมาเลย ว่าแล้ว กิ้งมาเลย อีดวง โอ้โห บอสดวง เดี๋ยวผมจะตัดตึกบอสดวงเนี่ย อ้าว ป้องกัน ป้องกัน สายป้องกัน สายโจมตี มันเนี่ย บาจีได้ ไอ้ท่าเนี่ย ลูน อ่า เอาไฟไปกินก่อนเลย เจ็ดร้อย damage ค่ะ เอาเป็นป้องกันก่อน Protect Mist แล้วก็ เอาไปเลย สอยค่ะ สอย กันเลยอย่างแรก นี่ธาตุดิน เจอธาตุดิน นี่ ผู้บ่าว ผู้บ่าวติดดิน เขาใส่รูนธาตุดินไว้ บ่าวบ้าน <laughs> ใช่ แอนตี้เมจิก มานี่ นี่เจอของแข็งเลยนะ นี่ มังกร มังกรวายุสลาตัน เอา หกร้อย หกร้อย นี่เลย มือผี มือผี สติลโซ ผมว่าผมใจทางนี้ได้ ได้เตียเดียวนะ เพราะว่าที่เหลือผมจะต้องเอาไว้ ชุบชีวิต ลืมไว้ ไอ้ยา ฟันติดคริ ติดคริ แปบ ไป เปิบเติบเปิบ Counter Attack ร้อยเปอร์เเซน เออตัวเก่าเนี่ยแหละ ใส่เลยแล้วก็ ใส่เดียวใส่เดียว รูน วิงวินสเลนเดอร์ เอามันนี้เก็บไว้ใจนะ อ่า เจ ดับเบิลแอทแทก ถ้าสเตีลโซนี่ใจได้ใจนี่ดีกว่า จัดไป มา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 ฟาดฟาดหน้าจอจ่องฟาดหน้าฟาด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  สี่ร้อยดิบดิบ นี่เคาน์เตอร์สไตล์ ปรมาจารย์ดาบคือประมาณวันโหลดไปถึงปุ๊บกำดาบไหลฟันนี่ ใจได้หลายอันนะ จากห้าร้อยหรือสามร้อยแปลว่ามันต้องการถ่าย มานี่แตงหัวแตงหัวสตาร์รูทกันเลยทีเดียว ไม่เจอฟีดไว้เข้าไป แอบ บอกก็จะโดนสถานคนอื่นเลยแก เนี่ยแหละผมถึงคิดถึงชอบ Turn Based อาร์ พี จี เพราะว่ามีงานดีๆให้ผมดูโอ้ใช่ อ่าฮิวไม่ต้องนะ อ่าธาตุลม Silence ลองธาตุลมดู สี่ร้อยห้าสิบ ป้องกัน เอานี่ไป ว่าเขาลองธาตุไฟแล้วมันดีดี เขาลองลองธาตุลม สี่ร้อยเออเองอยู่ นี่นี่เต็มหัวเต็มหัวทุกนัดโดนแค่สุ ไอ้เหี้ยแม่งไว้ใจถาดอันเดตลืมไป ไม่ใช่อันเดตตีไม่เคยเข้า นี่เจอฟีดไว้ไอ้เหี้ยติ๊กขี้ไว้ยิ้มไหม สู้กับบอลมึงเก่งแต่สู้กับไอ้ตัวปกติโคตรกากเลย ดีนะพวกเจแอนิตามา มีฮิวอ๋อร้อยสามสิบ ไฟบอลร้อยห้าสิบ ดีดีโอตีดิบก่อน ฮิวดีวะ ฮิวคือเปลี่ยนคือผงก่อนได้อะ เฮ้ยใจนี่ดีกว่าเป็นวอล ตะกี้เขาใจถ่ายตะกี้มันสี่ร้อยห้าสิบมันสี่ร้อยกว่า ค่านิ่งเลยต้อง surrender ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยบ่น่าเลยกู ซัดเดนเดใจบ่ได้ บ่มีใครตายอย่างแน่นอน ใจเลยง่าย เจอลมเป่าเจอลมเป่าก๊อกสอง แปลว่าธาตุลมก้านธาตุลม ตัวนี้แพ้ธาตุลมกับสายฟ้าแน่นอน นี่มันได้ล่ะเจอไฟจีเข้าไป ไฟชี ดวงปิง บัดตาย มาสวกหน้ามันอึดเหมือนกันนะ อึดเหมือนกันอียาชนะแล้วเว้ย โอ้โหเลเวลคุณปรีสอะสเตนลอย โคตรดุ สองหมื่นห้า สามพันห้ากับว่าแป้งอะนะ โอเคครับเดินทางกันต่อ ผมจะออกไปถึงจนถึงออกป่าไปนะแล้วก็เดี๋ยวจะตัดจบเอา ว่ามันน่าจะยาวอยู่แหละผมกับผมนั่งนั่งนั่งฟังนั่งเล่นอยู่นี่ อาจจะได้ยินเสียงธรรมชาติที่เป็นแอมเบียนจริงๆที่ไม่ใช่เสียงในเกมมานะแล้ว บอกว่ามีใครมานั่งฟังผมเล่นอยู่นี่นะแล้วไม่ถามว่าเบา ฟังยังอยู่ หิวเข้า ไม่ได้มาอุ่น ตายตายไม่ตายตายเป็นหมู สูดจ้ะสูด สูด โอ้โหเสียงแอมเบียนเสียงแอมเบียนรอบข้างผมรุนแรงมาก นี่มาถึงแล้ว วาสกาเฮ้ยเจ้าเป็นใคร เจ้าคิดยังไงถึงมาที่นี่ พวกเราเดินทางไปสาธารณรัฐโทรันครับ งั้นเหรอมีอะไรล่ะฉัน วาคราส หัวหน้าผู้เฝ้าประตูแห่งนี้ ข้าไม่ให้ใครผ่านเข้าไปข้างในได้อย่างแน่นอน เจ้ามี ธุระอะไร ถึงมาที่นี่ล่ะ ใจเย็นสิวากัสนี่ท่านริโอหัวหน้ากองกำลังเกนคาคุเลยนะ เขาอยากพบพ่อ เข้าใจแล้วครับ <laughs> จะพาเข้าไป เป็นพลเมืองเลยเหรอ ช่วย ตามผมมาผมจะปกป้องไปที่เกลิกมิสเตอร์ เมืองหลักของสาธารณรัฐโทรันนี่เกิร์กมิสเตอร์บอกแล้ว ขอบคุณมากครับ ช่วยตามผมมาเลยครับผม ขอบคุณนะวากัส ได้เลยครับท่าน เออผมไม่แน่ใจว่า ประธานาธิบดี ท่านเจ้าเมืองเลอผาดนั้นต้องการที่จะพบไหม งะ โอเค ผมขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับตอนนี้ตีดวงเรียบร้อย เอ้ยไม่ใช่ดวงตีหนอนเรียบร้อย สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ผมไปฟังเทสเสียงแป๊บนะว่ามันได้ครับ